สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับเมื่อกี้สายด่วนนะครับน้าอองโทรมานะครับว่าประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือเสร็จแล้วครับเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นเคยได้ยินแต่รถไถเครื่องตัดหญ้ามาวันนี้ได้ยินแล้ว เมคโครตัดหญ้าครับวันนี้นะครับโอ้ประดิษฐ์เพิ่งเสร็จนะครับ ประดิษฐ์เองดูจาก YouTube มานะครับแกก็มาดัดแปลงเอง นะครับ โอ้ นะครับยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปถามเรื่องกลไกเนาะแต่ว่าตอนนี้ทึ่งมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ที่ตัดหญ้าท่านผู้ชมนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ นะครับนี่นี่นี่ โอ้ วันนี้นะอองก็อยู่ในคราบชุดช่างเลยครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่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  โอ้ ลองทดทดสอบครั้งแรกครับนะครับ ใช้เวลาว่างมาทำนะครับหลังจากที่เอาไมโครสองตัวนะครับไปทำงานเนาะ นะครับนี่ ก็ที่บ้านน้าอองเองนะนะครับ เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์นะครับตอนเสร็จว่ามันเป็นยังไง นะครับ โอ้ประดิษฐ์เองกับมือนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราก็ไม่รู้เรื่องกลไก นะครับโอ้ เนี่ยครับลองทดสอบมานะครับเนี่ยครับ แกเอาไว้ใช้ตัดพวกต้นไม้ถึงสูงด้วยแกบอกนะครับ รถอื่นทำไม่ได้ นะครับ นี่คือทดสอบนะครับทดสอบ โอ้ สุดจัดนะ โอ้ยเราก็เพิ่งเคยเจอครับ เคยเห็นก็ทำแล้วแต่ว่าที่นี่อันนี้คือทำเองนะครับ ที่นี่คือทำเองนะครับเนี่ยตัดหญ้าไปได้เร็วมากเลยครับที่ยากๆแคบๆอันตรายอันตราย นะครับใช้รถไถเข้าไปตัดได้เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้เกลี้ยงตับนะครับ โอ้ ไอเราก็เพิ่งเคยเจอเนาะนะครับแกก็ใช้เวลาว่างทำเล่นนะครับ ทำมาสักพักหนึ่งนะครับก็ ใช้เวลาว่างนะครับเพิ่งเสร็จนะครับ นี่โอ้ ทำเองนะครับนี่นะครับทำเองเลยนะครับ นี่คือการทดสอบเนาะเสียเลยเนาะทดสอบดูนะครับ ครั้งแรกนะที่เอามาทดสอบนะครับกับ Kubota kx เก้าหนึ่ง สาม นะครับตู้แอร์เนาะนะครับ ก็ต่อใส่กับลายแยกที่เขามาให้กับลายแยกนะครับนะนะ นะนะลายแยกนะครับ สายแยก โอ้ สุดจัดสุดจัด แกเก่งนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เป็นหมดทุกอย่างเลยครับนี่เร็วมากเลยท่านผู้ชมโอ้ นี่นี่นี่ อันนี้คือทดสอบนะครับยังยังไม่สมบูรณ์นะครับนี่คือการมาทดสอบใช้งานดูก่อนนะครับ นี่คือการทดสอบนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามต้าเมโครสเมืองก็กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับโอ้โห เดี๋ยวจะเจอนะครับเดี๋ยวให้แบบมันสมบูรณ์แบบก่อนนะครับผู้ชมนี่คือการทดสอบก่อนนะครับลองมาใช้ดูก่อน ว่าต้องไปปรับปรุงในส่วนเรื่องไหนบ้างนะครับแต่กลไกเดี๋ยวผมจะ สัมภาษณ์น้องอองอีกทีนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่า ระบบมันไปยังไงนะครับ เดี๋ยวถามให้เข้าใจก่อนนี่นี่ โล่งเตียนเลยท่านผู้ชม นะครับโอ้ เสียดายนะครับตรงนี้ไม่ใช่บริเวณเขตบ้านแกนะครับแกเลยไม่ตัดนะ นะครับเอาแต่บริเวณบ้านของตัวเองนะนะครับ โอ้ ต่อไปงานแบบตัดต้นไม้ตัดอะไรที่ว่าตัดหญ้าสวยๆข้างบนแบบนี้ใช้ตัวนี้ตัดได้สบายครับเพราะมันยกสูงได้นะครับ เราเคยได้ยินแต่รถไถวันนี้เราไม่ได้ยินแล้วนะครับ รถเมคโครแล้วรถเมคโครตัดหญ้าแล้วนะครับ จากนี้ก็คือการทำเองไม่ได้สั่งมานะครับทำเอง ดูนะครับดูดู โอ้โห แต่ดูมันน่ากลัวนะมันไม่น่ากลัวเราไม่อยู่ตามของมันเราไม่ออกมาข้างนอกนะเนี่ย โอ้อินโนเวชันของน้าอองแกสุดยอดจริงครับท่านผู้ชม นี่นี่ อืม เสร็จปุ๊บโทรหาผมทันทีกับเสียเลนะท่านผู้ชมนะให้มาดูนะครับ ก็ถามว่ามีไหมนะครับเครื่องตัดหญ้าก็รถไถอ่า ที่ว่ารถไมคโครทำก็มีแล้วนะครับแต่ว่านี่คือการทำเองของแกโดยที่ว่าแกไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับคือทำเองลองมาทำดู นะครับ นะครับทำเอง เชื่อมเองกลึงเองนะครับ แกเก่งนะครับเก่งเก่ง เนี่ยเรายังตกใจเลยเนาะแกทำได้นะโอ้โห สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดเดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์ตัดต้นไม้ตัดอะไรได้หมดครับท่านผู้ชมนะครับตัดข้างบนได้หมดเลย นี่ไปแล้ว โอ้ สุดแจ่มเลยท่านผู้ชม โอ้ โล่งไปพริบเดียวเลย ดูดิโอ้ โอ้โห รู้สึกว่าจะเอาสายยางมาเยอะแล้วนะครับ โอ้โห ใครสงสัยเดี๋ยวค่อยตอบคอมเมนต์ให้นะท่านผู้ชมนะครับ โอ้ นี่ นี่นี่นี่แหละสิ่งที่แกจะทำขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมเพื่องานนี้แหละ นี่แหละนี่แหละ โอ้โห โอ้ยสุดจัด สุดจัดโอ้ ร้อยเลยเนี่ย มีที่นี่ที่เดียวเด้อท่านผู้ชมทำเองเอาเอง คิดเองใช้เองทำเองครับโอ้โห สุดจัด โอ้ นี่คือยังไม่สมบูรณ์เนาะ นะครับ โอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ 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 โอ้ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยวสวัสดีครับ ไม่เสียเที่ยวโอ้ <laughs> โอ้ โอ้ ผ่านผ่านเลยครับโอ้ ไอเราเพิ่งเคยเห็นโอ้ ต่อไปไม่ต้องขึ้นไปตัดแล้วบาทเนี่ย นะครับเมคโครตัดเอง โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงสุดยอดจริงนะครับเดี๋ยว ผมจะไปถามว่าทำยังไงกลไกยังไงนะครับ ทำเองใช้ปั๊มอะไรนะครับเดี๋ยวผมถามน้าอองนะ ทุกท่านโอ้ ทึ่ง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 ในฝีมือเลยครับ อืม ฮะ โอ้ ตายแล้ว TikTok คนดูเป็นล้านแล้วบาดเนี่ย คนดูเป็นล้านแท้ละพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวเขาไปสัมภาษณ์น้าอองนะกลไกเป็นยังไงนะครับ การทำงานของใบมีดเป็นยังไงเนาะแต่ตอนนี้ดู ดูก่อนนะครับ ลง ทำเสร็จลองใช้ดูโอ้โห วิศวกรของแท้เลยครับเนี่ย ว่าแล้วมาตอนเย็นนั่งตอกเหล็กต๊อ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 ก ไอเรานึกว่าทำอะไรนะครับที่แท้ ความลับนะครับมาเป็นเครื่องตัดหญ้านี่เองรถเมคโครตัดหญ้าเนาะนะครับ โอ้ สวยครับสวย หรือว่า ถอยก่อนครับ โอ้ย
อืมกินดีนะ
อ่า มันเร็วเนาะ โอ้ เข้าบ้านแล้วครับนะครับอันนี้คือการทดสอบนะครับครั้งแรกนะครับทดสอบ รถเมคโครตัดหญ้าครั้งแรกนะครับทดสอบเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวส่วนอื่นๆเดี๋ยวค่อยไปถามน้าอองเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าเมคโครสเมิง Excavator นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมคนที่ยังไม่กดไลค์ก็ไปกดติดตามด้วยเราจะเห็นอะไรใหม่ๆเยอะนะครับผมสวัสดีครับ